กันบ้างครับแซนดี้คราวแก้วสตูวิกนักแข่งรถไทยอดีตแชมป์ซุปเปอร์คาร์ 3 สมัย วันนี้มาที่ช่อง 3 เราครับ เพื่อประกาศความพร้อมและเป้าหมายของเขาในปีนี้ ในการคว้าแชมป์รุ่นซุปเปอร์ปิกอัพกับต้นสังกัดทีม Aurora FordThailandRacing ในศึก B-Quik Thailand Super Series ปี 2567 โดยแซนดี้ที่เวลานี้อายุ 29 ปี ล่าสุดครับต่อสัญญากับ Ford ประเทศไทยเป็นปีที่ 5 แล้ว เจ้าตัวยอมรับว่าปีที่แล้วมีปัญหาด้านเทคนิคเล็กน้อยครับทำให้ชวดขึ้นโพเดียมอย่างน่าเสียดาย ทั้งที่ออกตัวดีมาตลอดครับ โดยเฉพาะสนามบางแสนเซอร์กิต ปีนี้ตั้งเป้าว่าจะคว้าแชมป์ประจำปีให้ได้ โดยสนามแรกจะประเดิมที่ช้างอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตจังหวัดบุรีรัมย์ไปฟังเสียงของแซนดี้พูดถึงเป้าหมายของเขาในปีนี้กันหน่อยครับ
เพราะว่าปีที่แล้วเราเจอปัญหากับ รถนิดหน่อยนะครับ จะมี ปัญหากับระบบนิดหน่อยครับปีนี้เราก็ น่าจะแก้ได้แล้วนะครับ แล้วก็เรามาสู้ใหม่ในปี 2024 ครับ เป้าหมายของแซนดี้ในปีนี้ก็คืออยากคว้าแชมป์นะครับ อันนี้เป็นเป้าหมายของทั้งแซนดี้กับทั้ง Ford ด้วยนะครับ อยากได้แชมป์ในตารางทั้งปีครับ
สำหรับแซนดี้นอกจาก การเป็นนักแข่งแล้วนะครับ อีกหนึ่งอาชีพของเขาคือการเป็นโค้ชให้กับนักแข่งที่เป็นพนักงานของบริษัท B-Quik ในโครงการที่ได้คัดเลือกพนักงานขึ้นมาเป็นนักแข่ง เพื่อถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ คือแซนดี้เนี่ยถ้าเลิกแข่งรถแล้วอีกอาชีพหนึ่งก็น่าจะเป็นนายแบบได้เลยนะครับ อย่างที่เราเห็นโฉมหน้าค่าตาก็หล่อเหลาเอากันเลยทีเดียวครับ คราวนี้มาดูบรรยากาศงานกรุง